สวัสดีทุกท่านนะครับ สินค้ามาแล้วจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม โตโทมิคะ โทมิคะ โทมิคะบิลนะครับ โทมิคะบิลก็คือโทมิกะ แล้วก็ building นะครับ โทมิบวกกับ car model นะครับ เป็นโทมิกะ แล้วก็บิลคือ building นะครับลานจอดรถโทมิกะสำหรับจอดรถโชว์โมเดลสำหรับท่านที่นักสะสมโมเดลลานจอดรถมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน มา หลายท่านตอนเด็กๆไม่ได้เล่นเรามาเล่นกัน ขออนุญาตนะครับ นี่ เล่นยังไง นำรถใส่เข้าไปครับ แล้วก็ถู ทำความสะอาด กลไกทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับผมใช้แอมเบเช็ด ทีนี้ รถมาจอดแล้วทำไงให้ยกขึ้น ดันครับ ปึ้ง รถท่านก็จะกระเด็นขึ้นหลังคาตู้มลงมานะฮะ กลไกเขาจะ ค้างเล็กน้อยนะฮะ อย่าลืมว่านี่ปี สองพัน ยี่สิบ ปีมาแล้ว อืม เห็นไหม ถ้ารถไม่ขึ้น ดึงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วดัน เขาเรียกว่าดึงดัน ดึงมาหน่อยฮะ แล้วก็ดัน นิดหน่อยนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกลไกก็ดีขึ้นเอง เพราะเจ้าของเก่าท่านไม่ได้เล่นเลยนะฮะ ท่านเจ้าของเก่าท่านไม่ได้เล่นเลย ดูสภาพสิ มีแต่ขี้ฝุ่นล้วนๆ รอยถลอกแทบไม่มีนะฮะ ต้องหาน้ำมันทาขอบถึงจะเล่นได้ รถจะไม่พังนะฮะ เดี๋ยวผมกำลังจะทดลองอยู่นะฮะ บอกเลยว่า อยากให้ได้เล่นกันนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวดูก่อนสิใจเย็น สวยไหม เทเดเดเดนเทนเทน ข้างล่างมีที่ขัดรถ กับที่ล้างรถ ที่ขัดรถโทมิคะไม่ยากนะครับ วิธีการใช้ไม่ยาก เอารถเอาน้ำมันทาก่อน ทาตรงฟองน้ำนี่แหละ แล้วก็ฟองน้ำหมุนหมุนหมุนนะครับ รถก็จะมันแวบเหมือนเดิม สวยมาก เป็นโครเมียมแป๊บนะครับ ถ่ายมือใหม่ มือใหม่ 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 โอ้ เห็นไหม โครเมียม โครเมียมสายโครมอย่าพลาด โอ้ โครเมียมเลยนะครับ สวยงามมาก ข้างบนเป็นลิฟต์ ลิฟต์มือหมุนสมัยก่อนฮะ หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ แล้วก็ต่อกับ ระบบสายรางของโทมิคะนะครับ ของโทมิกะนะครับ อ่า รถเข้าด้านนี้ แล้วมาไหลตรงนี้เทนี่ไหลปูดวิ่งดุดๆๆลงมา แล้วก็วน วน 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 วนมาครับ แฟว แฟว วนออกมาปุ๊บ มาลงนี่ ท่านก็ต่อทางลัดลงมา ตึง จบนะครับ ท่านที่ซื้อ เดี๋ยวแถมพลาสติกไปอันหนึ่งนะฮะ ไปหนุนเอาเอง ทำเป็นทางลงของรถนะฮะ เดี๋ยวแถมให้นะฮะ ยัง ยังมีอีก โปรดติดตามตอนต่อไปครับ